สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้อากาศนะคะ ค่อนข้างจะครึ้มๆนิดหน่อยนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ ทุกท่านก็อยู่บ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้บุหงาก็จะนะคะ พาไปชมบ้านใกล้ๆนี่แหละอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ จะเป็นบ้านโครงสร้างไม้นะคะ จะเป็นแบบประหยัดเนาะนะคะ เจ้าของบ้านก็สร้างเองนะคะ แล้วก็มีจ้างช่างเพิ่มด้วยนิดหน่อยนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ เดี๋ยวบุหงาจะพาทุกท่านเข้าไปชม พร้อมยังคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ไปกัน เดี๋ยวเราจะไปโดยนะคะ จักรยานคันนี้แหละนะคะ พาหนะคู่ใจนะคะ บุหงาก็ปั่นนะคะ ในหมู่บ้านก็ถือว่าออกกำลังกายด้วย ซื้อกับข้าวกับน้ำนะคะ หรือแม้แต่ถ่ายคลิปในหมู่บ้านก็จะใช้วิธีปั่นจักรยานไปนะคะ เดี๋ยวเราลุยกันเลยค่ะ ไปกันจ้า นี่นะคะบุหงามาถึงแล้วค่ะ จะเป็นบ้านทรงโมเดิร์น1 สเต็ปโครงสร้างไม้หลังนี้นั่นเองนะคะ ทุกท่าน หลังนี้นะคะ จะเป็นขนาดหน้ากว้างนะคะ ล็อกละ 3 เมตรนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 3 ล็อกนะคะ ก็คือ 9 เมตร ด้านยาวมี 2 ล็อกนะคะ ล็อกละ 3.5 นะคะ ก็เป็น9คูณ7 63 ตารางเมตรนะคะยังคงเป็นนะคะ การยกโครงสร้างนั่นเองนะคะ โครงสร้างก็จะเป็นไม้ดั้งที่เห็นอยู่นี้นะคะ จนชนหลังคาจะสูงประมาณ1เมตร10เซนนะคะ หลังคาก็จะเป็นโทนสีแดงนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวไปชมกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะสำหรับเสานั้นนะคะ จะเป็นเสาอัดแรงนะคะ ขนาดหน้า6 เฉพาะเสาปูนนะคะ จะสูง 3 เมตรนะคะ หากรวมส่วนที่ต่อนะคะ ส่วนที่เป็นไม้ตรงนี้นะคะ ทุกท่านก็อีก 50 เซนนะคะ จะเป็นความสูง 3 เมตร50นะคะ ทุกท่าน จะเป็นนะคะ เสาอัดแรงเหล็กข้ออ้อยอย่างดีนะคะ สอบถามเจ้าของบ้านบอกว่า ต้นหนึ่งนะคะ 850 บาท ก็จะมีทั้งหมดนะคะ 4 แถว แถวละ 3 ต้นเนาะ ก็จะ 12 ต้นด้วยกันนะคะ ก็ลองคูณดูนะคะ 850 คูณ 12 นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอไว้ให้นะคะ ค่าเสา แล้วก็ หลังนี้นั้นนะคะจะไม่ได้ฝังเสาลงดินนะคะ จะเป็นลักษณะวางเสาบนท่อปูนนะคะ แล้วก็ทำการนะคะ เทคานแบบนี้เลยนะคะ ส่วนที่โผล่นะคะ จากบริเวณนะคะ คานนะคะ สูงขึ้นไปนะคะ จนชนด้านบนนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ จะสูงประมาณนะคะ3เมตร20แบบนี้นะคะ คานก็จะสูงนะคะ ประมาณนะคะ30เซนเจ้าของบ้านนะคะ เทคานเองนะคะ แบบแน่นๆนะคะ นี่เลยนะคะ คานก็จะกว้างกว่าเสาแบบนี้เลยนะคะ จะกว้างประมาณ30เซนนะคะ ทุกท่าน ตอนนี้คือจะเทแบบแนวนะคะ แนวนี้นะคะ เดี๋ยวระหว่างซอยนะคะ ก็จะเทอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็จะเทแบบแนวยาวแบบนี้ก่อนเนาะก็จะเหลือนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ แล้วก็ทางนี้นะคะ ส่วนบริเวณนะคะ ที่จะก่อบล็อกก็จะเททุกซอยแบบนี้ โครงสร้างก็จะเป็นไม้นะคะ ของเจ้าของบ้านเองนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ก็จะมีเฉพาะค่าเลื่อยนะคะ แบบนี้เนาะหนาแน่นเลยนะคะ เดี๋ยวไปมองจากมุมด้านอื่นกันบ้างนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะจะเป็นด้านขวานะคะ หากมองจากด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเจ้าของบ้านจะมีต่อนะคะ ไปทางด้านหลังนะคะ เป็นบริเวณด้านครัวนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะอาจมีต่อเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราคอยมาชมกันอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านเจ้าของบ้านก็จะวางเสานะคะ บริเวณนี้เลยนะคะ คือบนนะคะ ท่อลักษณะนี้แล้วก็ทำการเทคานนะคะ นี่นะคะบุหงาถอยให้ชมนะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นบริเวณจากด้านหลังไปด้านหน้านะคะ โครงสร้างก็จะเป็นไม้ทั้งหลังเลยนะคะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังนะคะ เดี๋ยวต่อครัวมาด้านหลังอีกทีนึงนะคะฝั่งทางนี้นั้นนะคะ จะเป็นมุมทางด้านซ้ายหากมองจากด้านหน้าบ้านนะคะ หลังนี้นะคะ ถมดินได้สูงมากๆนะคะ หลังคาจะเป็นโทนสีแดงนะคะ สอบถามเจ้าของบ้านนะคะ บอกว่าจะเป็นความหนาที่ 0.35 มิลลิเมตรนะคะ ตกเม็ดหนึ่งนะคะ 137 บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นก็ 22,000 นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกท่านเผื่อเป็นไอเดียว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะซื้อนะคะ หลังคาเนี่ยจะเป็นราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับนะคะ พื้นที่ด้วยเนาะ หลายๆปัจจัยนะคะ อย่างเช่นที่นี่ก็อำเภอประโคนชัยเนาะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ขึ้นอยู่กับความหนาต่างๆนะคะ ปัจจัยหลายๆอย่างก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเผื่อใครอยากจะซื้อนะคะ แล้วก็เสาเป็นเสาอัดแรงสูง 3 เมตรนะคะ เป็นหน้า 6 นะคะ 850 บาท แต่ก็จะมีต่อนะคะ บริเวณฝั่งนี้นะคะ ขึ้นสูงประมาณอีก 50 เซนนะคะ ทุกท่าน ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมด้านหน้านะคะ ทุกท่าน วันนี้พามาชมนะคะ เผื่อเป็นไอเดียสำหรับท่านใดที่สนใจสร้างบ้านแล้วก็มีไม้เป็นของตนเองนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างได้เช่นกันนะคะ ทุกท่าน สำหรับค่าใช้จ่ายของบ้านหลังนี้นะคะ ค่าเสานะคะ ก็จะเป็น 850 นะคะ คูณ 12 ต้นนะคะ ทุกท่าน แล้วก็จะมีค่าเลื่อยไม้นะคะ ทุกท่าน ไม้ก็เป็นไม้ของเจ้าของเอง มีซื้ออิฐหินปูนทรายนะคะ วัสดุอุปกรณ์ทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ ในส่วนของหลังคานะคะ เมทัลชีต นะคะ ก็เป็นความหนาที่ 0.35 นะคะ เมตรหนึ่งก็ประมาณนะคะ 137 บาท นะคะ ค่าหลังคาก็ 22,000 บาทแบบนี้นะคะ ทุกท่าน ค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้นนะคะ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย โครงสร้างเท่าที่เห็นนะคะ เจ้าของบ้านเป็นช่าง แล้วก็มีจ้างเพิ่มด้วยนิดหน่อยนะคะ เป็นรายวันนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น 80,000 บาท เป็นโครงสร้างนะคะ ที่เห็นนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นงบที่โอเคนะคะ หากว่าเราจ้างช่างทั้งหมดนะคะ ไม่ได้สร้างเอง แล้วก็เป็นโครงสร้างเหล็กก็อาจจะไม่ได้งบนี้นะคะ ก็ประหยัดในส่วนตรงนี้ไปนะคะ มีไม้ของตนเอง แล้วก็ลงมือสร้างเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ สามารถนำไปปรับใช้กันเลยเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามที่กดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย